ต่อพี่น้องให้ EP ที่สอง
สวัสดีครับ
เหลือเวลาอีกเยอะเราไม่ต้องกลัวเหลือเวลาอีกเยอะ
EP ที่สอง ยายสมมาจื้อ EP ที่สอง เอานะครับก่อนสิรับชมคลิปนะครับปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้กดให้ประธานในเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับยิ้มใส่โทรศัพท์ก็ได้ครับประธานก็ดีใจดอกเว้นแล้ว <laughs> เอา
ยิ้มใส่โทรศัพท์เพิ่นสิว่าเป็นบ้าดิ
เห็นเขาอยู่กับหัวรออยู่ผู้เดียวเพิ่นมาอ้าวบักลาครับมาบัดนี้ลูก บักลาครับบักลาครับบักลาครับแต่ ข่อยหนักใจน้ำเจ้ายาย
เจ้ เจ้าบ่ต้องมานั่งน้ำข่อยเดี๋ยวคิดของเจ้าน่ะนะ
เอาไป
เอาเร็วๆ
กินซะ
มานั่งแก่งน้ำคนเงิน เพราะแต่ข่อยไกลมาแล้วสองตา
แม่น บ่อยากไกลบ่อยากอ่ะนะครับอยู่ร่วมกัน EP ที่สองนะครับผม EP นี่ก็เล่นไปซื่อๆครับแต่ว่า EP ที่สามผู้ใดจังสิตัดสิน
เล่นไปซื่อๆติปฏิโท
ประคองไว้ประคองกำไรเข้าไว้
ข่อยสิได้เอาเงินบักคักๆเนี่ยเราอีพี่นี่
ประคองกำไรเข้าไว้ เอาอย่าเฝ้า ทุนเข้ามาได้จบ หัวหีบใส่ผ้า
200จ้ะ
หัวหีบใส่ผ้า โอ้ตายเท่าไหร่ยาย
200จ้ะ
200ติเอาจากซีได้บ่ เอาซีซีซี เอาจากซีซะยาย
กินไป
เก้า
เอากินไป
เท่าไหร่ล่ะ
เอาแหลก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 
บอกง่ายๆจังสี่ได้ไหม
เอา
อ้าวสู้ต่อสู้ต่อลงไม่ได้ แรกเราก็ต้องลง
แหลกเราบ่ลงแต่
แรกเราบ่ลงจังได้บ่แม่นข่อย เอา ตัด ฮึบ ไม่
เอาข้างใน
เอาไปได้หรอก
เนี่ย ต่อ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  มา
อ่อนไปช่วย ขาอ่อน
ขาอ่อนจ้ะ ก็มีแต่ขา
บ่แม่นคันข่อยบ่งามข่อยก็บ่เก๋
หรือบ่ได้เป็นว่าหยังดีล่ะบ่ได้ว่าบ่เธอดีล่ะ บ่ได้ว่าบ่เธอดีล่ะ200 บ่ได้เกอีกแล้วติ
อ่ะ
โอ้ย
บ่ได้เก๋บ่ได้เก๋บ่ได้กัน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 
บ่ได้กันเตี๋ย
ไปสิบ่ยอมเสียเงินเก๋แบบฟรีๆจนค่อยบ่ได้สู้ ป๊อก
แต่สิว่า
ฮะ
ชุบ มันเป็นหยังข่อยซับไพ่ให้ได้เบิดมื้อ
สู้ไปครับ แม่ ยายสุ
หยัง
มี เท่าไหร่ยาย
200
โอ้ยเอาได้บ่ล่ะ เอาจัก 400 สักแผงหลังยาย
คนน่ะอีกแล้ว แสดงนี่เอาเบิ้ง
เจ้าสิเกอยู่ติยาย
เออเบิ้ง
กินกินสามแต้ม
ความเป็นสิคักความเป็นสิคักโอ้ยเนาะ
ไปแล้วไก่ตัวแรกออกมาแล
ไก่ตัวที่หนึ่งมาแล้วพี่น้อง
้ ว
อีพี่นี่แหละกว่าจะเอาจุ้นขึ้น
ไก่ผู้ใดล่ะ
ไก่ประทาน
เก็บแม่เก็บแม่
ไก่เจ้านั่นแหละเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกอันมาแล้วตัวหนึ่ง ป้าอีพี่แรกบ่เห็นไก่เนาะ
ง่ายแล้ว
อีพี่นี่เริ่มมาแล้ว อีพี่นี่เริ่มมาแล้ว
เอ๊ะสิละ
กินจ้ะ
เอ้าคุณเล่นพูดไพ่บ่ทันเลี้ยวอยู่
มันเต็มแม็ก
บ่ติเอ้เอาได้อยู่ดอกคัสันงั้นเจ้าขี่มาเจ้ากระแพ้ข่อยเบิดแล้ว
เออจีนคันไพ่ค่อยคันไพ่ค่อยบ่
เอ้ยขันไข่ไพ่ขันไข่ค่อย
คันไพ่ข่อยมันบ่ใหญ่ข่อยบ่เสียดายดอก
ยาวไปยาวไป ฮึบ ไม่ ยาย เอาไว้หนึ่ง
400
จูยิ้มเห็นหยังวะ เดี๋ยวเบิ่งอีกสามติ
เอาเจ้าเลี้ยวบ้างหนาข่อยเนาะ
หนึ่งสองเอาเบิ่งเอา
เก้า
เข้ากินไป
นั่นเลย คือบ่ส้นกันนะ
หาเตี้ยม เสียใจได้ปะ
มันเสียใจอะไรแล้ว
มันน่าเฮ็ดกันดอก อย่าลืมติดตามเพจใหม่ด้วยพี่น้องเด้อผู้หวังมาลำ V2 นะครับที่สำรองไว้ซื่อๆครับพี่น้องครับ บ่มีหยังดอกสำรองไว้ซื่อๆเพื่อมีปัญหาที่ทางเพจแรกอ่ะ ต่อไปครับ นี่ ทำไมเป็นอย่างนี้ หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองโออ่างเนืองนองหอลุงตาโต้
หอนฮุกตาโต บ่กินนำเฮาดอก
เท่าไหร่
400
นี่มันเจ้าของมันมีแต้มบาดเนี่ย ข่อยบ่อยากเสียเงินเก๋เด้ เอาเบิ่ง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  ยายนี่ไก่ข่อยแท้ เอา
แต้มหนึ่ง
ใส่ยาย มีบักกอกใส่หัว เจ้าจะฟังหัวแห้งล่ะยาย
เออ ว่าเป็นหยังหัวซื่อๆ นี่ล่ะ
ยาย
เออ ก็กินไป
ยาย ผู้ใดพลาดคลิปนี้ บอกเลยว่า
เดี๋ยว บ่ได้เบิ่ง เดี๋ยว หนึ่งแต้มส้น
เอ้ย บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกัน ดีตัวบ่เป็นเอดส์พ่อดำมายาย เออ เอา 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 เออ มันสมควรอยู่ดอกเนาะยายเนาะ เออ สมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรี บ่
เป็นตะเกียกันนี่ละ
แค่อยู่บ่ 7 8 9 เนาะ นี่ยายสมเจ้า
ก็มาแล้วไป เราบ่ยอม
เอา ยาย
มันก็บ่กล้ากิน เราอยากกินย้อนอยู่เว้ย
ยังอีย้อนเยินบ่ เพราะยังหนีเลี้ยงแต่แท้อันบ่ เอา ตาก็ที่แข็งแต่ก็ยังเงินเจ้าของแต่บัดนี้
จังหวะ
แข็งก็บ่ได้แข็งซื่อๆ แข็ง แข็ง
อ้วน อีอ้วน อ้วนมาไหมลูก
ใส่กรอก อยากได้ไส้กรอกแฮง ขอกินไส้กรอกนะ
อ้วน อ้วน
มีตัวเก่า
ติ
เออ เอา 400
เอาเบิ่ง
เก๋อยู่ติ
เบิ่งอยู่
เอาบ่เสียเฮาพี่น้อง
เอาตัวเก่าก็กินไป
ขอโทษ
สี่แต้มจ้า มันสิเก่าตัวเก่าเลยคักแน่ๆ แท้ติ
มาอีกแล้ว
บังหานไก่มาอีกแล้วจ้า
บ่ได้เขาติรู้ คือเอา บ่เป็นหยังดอก ว่าเป็นอันกำไรกันไป สิบ่มุม
หนีบ่มอม ตัดเขาบ่ขาด
เรื่องใจก็บ่ติดลิขสิทธิ์ของเจ้าหรอก
จักว่าเป็นญาติทางใด ฮู้อยู่ว่าเขาบ่ได้จริงจัง
โอ้ย ไผข่อยหนีเบิดแล้ว
ก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย ตั๋วทุกเทื่อก็ใจอ่อนทุกครั้ง จักว่าเป็นหยัง
ไผข่อยหนีเบิด เอาเท่าไหร่เอ้ย
คือสัวตาย
สองเป็นสี่
ไง
อยากเบิ่งไก่น้อยข่อยก็มา อยากดูก็มา อยากเปิดก็มา
เปิดมา
อยากเกิดก็เปิดมา
เออ
แปด
แปดส้น
เอาละ อยากเกิดก็เปิดมา เอาเจ้า
เจ้าแม่
ไปติ
เจ้าผู้ไล่แม่
เออ เอา อยากเกิดก็เปิดมา
ไปสู่แล้วเดี๋ยว
กินแต่แรก
ข่อยได้กินอยู่ แต่ว่าเจ้าเป็นผู้ไล่มา
วางสั่น
เออ เจ้าเป็นผู้เปิดก่อนแม่ เอา
ได้เบิด
1,200
มีสองคนหนึ่งหรอก
เออ
มีแต่เฮานี่ล่ะมื้อนี้
จะเฮานี่แหละ
ยับไปยับมาแล้วนี่แหละ โอ้ หาแนวให้มันชนะข่อยติเด้อ
เออ
เอา
ยับมองใส่
เป็นจังได๋ยาย กินซะ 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 เอาให้มันแล้วซะ เออ
เออ มา ให้เราก็มีอนาคตแต่
นี่
นี่ อีสามนั่น แบ่งครึ่ง อึบ
ขอรักแกแด่ แม่แต้มเดียวคู่รู้
เออ ขอรักแกแด่
เซเว่น เซเว่น
ขอรักแกแด่
เซเว่น
ขอรักแกแด่
แม่ เดี๋ยวกินซะยาย กิน
มันต้องเป็นของข่อยจักตาเด้ จะเป็นตาของเจ้านั่นติ
เปลี่ยนกัน
ก็เปลี่ยนกันกิน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นล่ะ ถูกต้องมาก
สิเล่นบ่ได้โดน
สิมาให้ถึงแต่ประธานกินก็บ่แม่น แต่ว่าก็อยากกินอยู่
เออ
อิหยังวะ เอา ต่อสู้ ต่อสู้
สู้ต่อ มันต่อสู้จั่งใดบัด มันเป็นนักรบ ถิ่นพงไพรเขาต้องไพทูเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม ผู้ใด
ถามเจ้าเลย
ไผ
ซุ่มมักเฮ็ดผิด
เป็นหยัง <laughs> แล้วประกาศเรือ แล้วลิขิตว่าลบอ่ะ
แม่น
โอ้ ว่าซั่นบ่
เขาเรียกว่านักรบ 200 หนึ่งติ คือหน่อยแท้
200 จ้ะ
ขอแน่จึ๊ก เอา เบิ่ง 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 เบิ่ง
เบิ่งเฮ็ดหยัง
เบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ
หาแต้ม
ใส่
กินไป
เอาหาแต้มโซน
เอาอีกแล้วติ
อ้าว
เท่าไหร่เนี่ย 800
800 400
แปด
เป็นลงเป็ด ลงเป็น
แปดตัวเนาะ
เอาไปพันไหน แบบแต่ 8,200 เสียงไก่ผู้ใดวะ
เสียงไก่แท้ เอา
หลาย
นี่เราก็มีอนาคต
มีอนาคตกว่ากันยาย หมดซะสามแต้มที่เจ้า
สามแต้ม
จึง
หาตัวหนึ่ง
จึง
เออ เอากินไป กินไป
จังซี่แน่แม่
จังใด
จังซี่ล่ะ
แบบใดฮะ แบบใด
มันสิได้ขึ้นไม่ถึงบัดนี้ ตัดครับ นะ
ได้ของไงมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วพี่น้อย
พี่น้อง ข่อยบ่ได้ซื้อน้อยดิ
พี่น้อง
ตึม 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 โอ้ ตาย มาแบบนี้กะ
เอา บ่ได้ดอก
บ่อยากเอาเลย เอา 400
บ่อยากเอาเลย มาเบิ่ง เอา
สเกตยาย
เออ กินไป อยากเบิ่งซื่อ
ๆ กินซะยาย ข่อยสามแต้ม
ข่อยแปดแต้ม เจ้ากับจักจังได้เนาะ มันก็จำเป็นต้องเบิ่งลางเทื่อน่ะ
เออ ขึ้นเขาไม่ให้ไปซะ ยังดอก ไปนับขึ้นก่อน สิลืมแท็กซี่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด โอ้ย ได้อยู่ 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 หลายเติบอยู่
เอา เจ้าเสียไปเก้าเจเนี่ย
บ่ทันเสีย
เด้
บอกเลยว่าบ่ทันเสีย
อีหลีเนี่ย
เอา 1,200 ยังคือเก่า
อย่าว่า อย่าว่าเถอะ เอาดีบ่วะ เอาดีบ่วะ
เบิ่นแล้ว เอามา เอามา 400
เอามา 100 อะไรนะ
เหมือนกัน
คือว่าอะไร แต้มเดียว มันกดไปเต็มเจ้าก็มา
ไป
ตั้งไว้เจ็ดแต้มพุ่นเนาะ
เออ ทีละหน่อยนี่แหละ แม่นข่อยไปสี่เจ้าก็หมอบคือเก่า เจ้าฮู้บ่ ที่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา
เอ้า ทำไมไม่สนใจเลย
เออ อ้าว
ทำไมเป็นคนแบบนี้
นี่ อย่ามาใส่เล่ห์กลนำข่อยนี่ บ่ได้เล่ห์ข้างในด้วยกล
ไม่ต้องมนต์ด้วยคาถา
เจ้าเคยฟังเรื่องกาแฟกะลาตูบ่ใช่
บ่ บ่ บ่อยากฟัง บ่รู้จัก
แบ่งครึ่งวัด ครึ่งหนึ่ง โอ้ ข่อยคือปากเถว่า เอาอีหลีเด้ สมพอเขาว่าเขาเป็นเซียนแล้วเนาะ
พุ่นน่ะ
400
โอ้ย คือบ่หน่อยๆ เบิ่งกัน
เบิ่งแล้ว เบิ่งเก้าแต้มแล้ว
เขาก็บ่ได้กินเจ้าดอก
สเกตยาย
เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ขึ้นไปซะ
ใส่หมวกเซียนดู
ตรวจ
เก้า
แม่
บอกแล้วว่าอยากเห็นไผเซียน
แม่
ไปแล้ว แหกโค้งแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวกัน เบิ่งกันนั่นล่ะ
เอ้ย เบิ่งกันนั่นล่ะ
นั่นล่ะ เอ้ย เบิ่งแย่งกันนั่นล่ะ ได้แน่เสียแน่ เป็นเรื่องธรรมชาติ
พอแต่ได้ย่างกายได้เปิดอายกินเจ้า
เปิดอายยังดูนี่
ก็หลงมัวเมานำเธอหนึ่งแต่นำน้อง
เศร้าซะยาย
อยากสิจับตาจ้อง
หันหลังมาลูก
ย่านข้างน้องสิแตกไม้ เจ้าแก่
มันสิแตกในนะ
ไปเลยสิเลยสิเลยสิเลยโอ้
เอา แน่
ย
เจ้านี่อย่าเป็นคนอย่างนี้สิ เอา
มันก็อะไรเนี่ย
บอ
เก้าเก้า
อะไรเรากินไป แปดคือเก่า
จ้าแปดละจ้า
เอ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ
ใช่ใช่ ต้องการแค่เอาแค่ทุนคืน EP นี้
เออโอ้ยปั่นอีก8,000กว่านั่นอยู่นั่นเจ้าสิมาเอาคืนอย่างไร
อีกแปด 8,000เจ้าหมู่บ้านตัวนั้น
ฮะ ฮึบ
อยากสิจับตาจ้องเสียบกลางในลูกแน่
ตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทโอ้เสียดายจัง
200
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆมา
ใจเย็น200 200ใจเย็น ใจเย็น
เอาบ่ได้ดอกยาย
ใจเย็น ใจเย็นโอ้ย ใช่อยู่เฮาเก๋ไปก่อนเฮาไปลุ้น
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
เฮาลุ้นแล้วเฮาเก๋เฮาก็สิบ่อยากเก๋
แม่นอยู่
เอา
จ่ายเลยยาย ข่อยบ่ตัดตานี่ ไม่หลายตาแล้วดิพี่น้อง
คันนางจะทางมาทำจะลงใด เจ้าสมบ่ ลืม ไล่
ยายคนเอ้
สิจับตาจ้องย่านข้างน้องสิเปิดมาเจ้าผู้แก่
ย มาเราบ่กี่
เราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
เจ้าก็เบิ่งท่าทีข่อยแหน่บ่แม่นว่าวางมับเลยมันบ่ได
บอบอ บอบอ้บอบอข่อยกินมาหลาย
มันแม่นเซียนสมแต่นั่นเซียนก็บ่เฮ็ดจังซี่ดอก
ข่อยกินมาหลายตาแล้ว
ติ ขาคือบ่ตึงว่ะ เอ้า
ฝามันพื้นบาง
ก็สิลงจัก
มันเดิน
1,000บ่ตานี้
เอาแน่เอาแน่เอาแน่ เอาแน่เอาแน่เอาแน่
ออินซะบ่
เอาแน่เอาแน่เอาแน่
อ๋อออินออินออิน
เอาแน่เอาแน่เอาแน่
เจ้าได้กินตานี้ก็แสดงว่าเจ้า10แต้มแล้วเอ้าที่
เบิ่ง ไปบ่มีแต้มอยากเบิ่งซื่อ
ตัว
ๆกินไปไปหาแต้ม
นี่ละ
เออมันก็เปลี่ยนกันกินละ
เอาไปให้เรามีแต้มให้เรามีแต้มอุ้ยให้เราต้อง7แต้มเด้อเนาะ
เออ เอาลงจ้ะลงจ้ะ
ลงอยู่ครับลงอยู่ครับมา เริ่มนับเงินแล้วไทย เอายาย
โอ้ยให้เสียดอก ฮะ
ยังก่อน ขอเสียงพูดเมื่อกี้ใหม่สิ
บ่เสียดอกมื้อนี้สิได้เงิน
เอา นี่ก็ได้ยาย
คำนางจะสร้างจะทำจะลงใด
ลักแกเดียนี่เนี่ย
จะสมบ่ลืมไล่คำที่เคยหักอาย
เอาจังได้ดี เอาหน่อยนึง
นั่ง กอดคำสิลอย
เบิ่ง
ซึมเศร้าเอาจังได้ใจ
ไง
แปด
ก็กินไป
แปด
ข่อยก็มีแปดแต่ว่ามีแปดสองตัว อุ้ยเจ็ดแต้มเฮ้ยฉันมาตั้งนั้นนี่มันมาเก่ามาเนี่ยเนาะ
เออ เอาอย่างเนี่ยอย่างจะมาใส่ร่มเหม็นอ่ะ
กัดเฉียวกัดเฉียวกัดเฉียว
กัดเกี่ยวกับข้างเปิดเบาอ่อนจะ
เหมือนมัน
เป็นใหญ่เป็นใหญ่
คือ กัดเฉียวได้เลย
กินหน่อยมันได้เนาะ
เดี๋ยวเรากลับบ้านเรา
ไปตั้งไหนเนาะ
เนี่ยบ่ไอ้ผู้ไอ้คนบ่รู้คือมาจังสี
บ่อายพี่อายน้องเขาบ่ลู่ ก
ใส่กวากมาแม่ลูกใส่กวากมา
200
เอาซะยาย
เอา
กินซะ
อ้าว
เขา สะดวกซื้อแล้วมายืนคำเอว
ได้หาเอิ้นหาอีแต่กอก
บักลาน้อยมาเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วมายืนคำเอวให้เขาเบิ่ง
เจ็ด เจ็ดแยก สี่
บักลาคือจังซี่
เออเราให้รหัสลับมันแล้วพี่น้อง เจ็ดแยกสี่
เนี่ย
นี่ ขอในเด้อขอในเด้อขอในเด้อ เออ มี เต็มแม็ก
คำเอวจนว่าปวดขาบ่พอยังอาปาก
ไปเต็มแม็กเนาะว่างั้น
เออ เต็มแม็กกันละดีแล้ว
อะเต็มเหนียวไปเลยพี่
เอา
อะเต็มที่ไปเลยเถิด มันนี่ก็อารมณ์ดีแต่ขนาดเสียเงิน
เอาโลดยาย
แต่ว่าจะสิเลี้ยงปลาจุ่มข่อย
เออ แม่ คือมาจังซี่ล่ะบัดนี้
จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัด
โอ้มันคนละอย่างกันยาย นี่ถือแล้วเนี่ย
อย่างอี
มันบ่ถูกต้อง 400
ก พูดล่ะ 400ไปว่าเราไฟงาม จำเป็นต้องเบิ่งอีกแล้ว กินไปรด ลงน้ำซื่อๆนี่แหละ
อีแม่ที่แรกจังซี่เหรอแม่เบิ่งมีไหม จังซี่เหรอแม่
เออ
เบิ่งดู
สีเดียว
เอาเจ้าเบิ่ง
คุณน่ะ เก็บแต้มเก็บแต้ม เออทำนั่นก็กินละมันก็ได้เต็มอยู่
ให้คำอย่างนี้เลยก็อยากให้เจ้าผูกแขน
โอ้ยแต่เจ้าท่านผูกแขนไปเพีย
โอ้ย
มันก็พ่อได้อยู่
มันวนหลายเทื่อแล้วดิมันวนหลายเทื่อแล้วดิ
เอ อสุวิสุวาง
สุยสุวางพอดี เอา EP นี้เจ้าบ่ขึ้นบ่ทันแล้วยายต้องเอาไปเอา
อีหลี
EP
ไปเอา EP หน้าบ่
ที่ 3 EP
EP หน้าข้อยว่าสิเอากำไรแหม
ตัดสิน โอ้ยคือมนต์แต่ละ
เออเนาะ โอ้ยเนาะ
กางขามาลูกกางขากับพ่อ โอ้ยกับพ่องามปานใดดอกพ่อได้เบิ่งอยู่เอา400เบิ่งกันนี่ล่ะยายลงมาลงมา
เบิ่งกับไผ
เป็นหยัง
ไผสิเบิ่งนำ ไผบ่มีแต้
โอ้ แต่ก็เบิ่งน้ำข่อยเนี่ยเป็นหยังเป็นตาสองตาเนี่ยเป็นหยั
ม บ่ ผู้ใดสิเบิ่งนำไผบ่มีแต้มเราก็บ่เล่นตามตัวเราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
ง แม่นบ่ แม่นอยู่หรอวะ เปลี่ยนไปกับขันแม่นข่อยสา อดสามีแต้มเดี๋ยวข่อยก็ได้กินมันแล้วมันจะบ่มีแต้มแล้วแม่นความเจ้านั่น
เราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
แม่นความเจ้าแม่นความเจ้า
คันข้อยเล่นมันแต้มเดียวเจ้าก็ได้กิน คันบอดก็ซน
แม่น
ขอแต้ม
ห้องอยู่ลุ่มผีละ
ขอแต้มหน่อย
ห้องอยู่ลุ่มผีละ
มา
ผู้ใดล่ะ
เธอ
เอาบ่ได้ดอกยาย
เอา
<laughs> ยอมมอบตัว
เอามา
รับสารภาพมอบตัว
ยอมรับจ้าบ่ฮักอาย